EP5 ีห้าชินนะบันชรน ชยาสนากตาพุทธ,ธาเฉตาวามาลังสวา,านังจตุสัจาสพังนักษังเยวิวิงศูนรา,าสภาตันหังกลาทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายากาสาเพปฏิตตาไมหังมัตเเกตเตมุนีาสาลาศีเส,สปฏิติโตไมหังพุทโธธรมโม,มทวิโรจเนสังโคปฏิติโตไมห,หังอุเลสภาคุณากโรหาทะเยเมียนุโตโทสาลีปโตชทักชเนกุลธัญโยปฏิภาคสมิงโมคราโนเจา,ามะเมเกทัเจเนสวาวณีไมหังอาสูงอนันทลาหูโลก,กันสโปจามหานโม าสูงวามาโสตเกเกสะโตปิิพาคาสามิงสุริยวะปะพังคโลนิสินโนสิรีสัมปโนโสพิโตมุนิปุงข้าโวกุมาละคัสปโธเถโลมะเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒนีนินจังปฏิทาสิพุนากโลปุโนโคดิมาโรจาวปาลีนันทศีวารีเถราปัญจาอิเมชาตานราเตติลกามะมะ สสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินูรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตาและตานังปุระตูอาสีทักขินเมตตาสุตากังทัชชังปัจฉตอาสีวามีอังคุลีมาละกังหันธโมละปรีตันจาอาตนาติยสุตะกังอากาเสฉะทานังอาสีเสสาประกาลสันทิตาชินานานาวะละสังยุตตาสาตาประกาศละลังกตา ว่าตาปิตาสัสนชาตาพาหิรชชตุปัตถวาอาเสสาวิรยังยานตุอนันตชินเตช่าสาวาสโตเมศจิตเจนะส,สัทธาสามพุทธปัญชเลชินปัญชาลมชามชัมหีวิหารํตังมหีตะเลสัทธาบริเลตุมังสาเพเตมหาปุริาสาสภาหิเจวามันตตโตสุกโตสุลโคชินานุภาเวนชิตุปัตถวโวธรรมานุภาเวนชิตาริสังโคสังคานุภาเวนชิตันตลโยสัทธามานุภาวะปา,าริโตชลานิชินะปัญชเลเต พาหงมหากาพาหุงสหสมปินิตาสาวุธันตังคารีเมหารางังอุธิตโคระตะเสนะมาลัางทานาทิธรรมมวิจินาชิตตะวะมุนินโทตันเตชะสาภวันโุเตช,าตเตชายามังคารานิมาลาติเลกามพิยุชิตตะสัพพระรติงโคลัมปนาเละวะกะมักขะมะ หากทายาขังขันตีสุทันตวิจินาชิตวามุนินโทตันเตจัสาภวตุเตชยมังขนลานินาลาคีลลงคชาวะลังอติมาทัพโตังทาวะคีจากกรรมะสะนีวสุทาลุนันตังเมตตมุสีตวิจินาชิตตวามุนินโทตันเตจัสาภวตุเตชยมังขลานิอุขีตัะหากขมติหัต ทสุธาลุนันตังทาวะทาวันติโยชะนะปะถังคุณทิมาละวันตังอิทีพิสังขะตมะมโนจิตตวามูนินโทตันเตชะสาภาว,เาภาวุเตชัยมังคลานิกตาตวานากัาตทะมุดท,ทลางอิว,วะคำพินิยาจินจายังจินจายทุทะวะจานาังชัยยะ ชนะกายมะเชสันสัสันเตนโสมวิจนาชิตวามุนินโทตันเตจะสาพวันตุเตชัยมังคารานิสัตจังวิหายมัติสัตจักกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนางอติ อันทพูตังปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชัยามังคลานินันโทปะนันทพุชะคังวิพุทังมเหเทงปุตเตนะเทละพุชะเคนะทมาปะยันโตอิทูปะเทส สวิินาชิตวาวุนินโทตันเตจะสาภะวันตุเตยชยมังคลานิทุกขาหัดทิทิพุชะเคนสุทัทธห,หัดทั้งพมมังวิสทุทธิชุติมีธิพกาพิธานัง ยานาคเทนวิจินาจิตตวมุนินโทตันเดย์สาปวตุเตชยมังขลานิเอตาปิพุทธชะยะมังขลอะอัตคาถาโยวาจโนาทินทีเน,านาสารเตมตันทีหิตตะวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏทวานโมขังจุปัฏ ทวานิโมครั้งสุครั้งอธิคเมยยนานโรสปัญโยมหากาุนิโกนาโทหิตายสะาพาปานีนางปุเรตวาปาลมีสะาพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนาสาาาะสัจวัชเชนะโหตุเตไัย ชัยมังคาลาังชย,ยันโตโพธิยามูเลสักกาสกกยานังนันทินันทิวัตตะทะโนโเอวังตะวังวิชโยโหหิชัยยตสุชัยยะมังคเลอประราชิตปันลังเกสีเส,สปัททะ พี่โปะคาเลอภิเสกเกสาพระพุทธ,ธานางอับคับปตัตโตปโมทะเตสุนขัดตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตุตโตอยอีกโสยตยโสยตทางพมจาริสุ ปทักชินงังกายกรรมมังวาจากรรมมังปทักชินงังปทักชินังมนกรรมมังปณีตีเตปทักชินาปทักชินานิกตาตวาละมภัตพันตันตัเทปทักชินี พระวันตุสาพะมังคลังลักขันตุสาะเทวตาสาพระพุทธานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตพระวันตุสาพะมังคลังลักขันตุสาะเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตพระวันตุสาพะมังคลังลักขันตุสาะเทวตาสาพระสังฆานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเต ทานคาถายาเทวตาสันติวิหารละวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง,ต,หงตาธรรมธานนนะพระวันเตปูชิตาโสทิงกาลนเตทะวิหาระมัทะเลเถราจะมัด,มด ชาณวกาจะพิกาวสารมิกาทานปตีอุป,ปาสาักาคามาจะเทสานิะมาจะอิสลา,าสัปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาภูชาเยปิจัอันทะสามภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติตานิยานิกังธรรมมวะลังปติจเตสาเพปีทุขัสสะกาลนตุสังขยังทาทาตุจิลังสาตังทมโมธรรม,มัด ทลาจะบุกคาจะบุกคาลาสังโคโหตุสะมะโคว,วะอัายะจะหิตายะจะอัมเหละักขะตุละักขะตุสามสามธรรมโมซาเพปิธรรมมจาริโนวุติส สามปาปุเนยยามะาทเมมอริยปะเวทิเตปะสันนาหุนตตสาเพปิปานิโนพุทธสาสนีสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทวประวัตส,สตุพุทธ ภาวายะสัตตานาสักม,มิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาักอตตะละชังนินจังลักขันติปุตตะกลางเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา